คุณฟังช่วงนี้มีการแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะดีเจฝากก็ไปชมมาแล้วในรอบสื่อมวลชน เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนซึ่งทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดการแสดงโขนของมูลนิธิศิลปาชีพตอนกุมภกรรณทดน้ำขึ้นนะคะ โขนนี้เมื่อวานนี้เจอเพื่อนๆรุ่นน้องหลายคนเลยถามว่าเป็นไงพี่ฝ่าสนุกไหมบอกโอ้โหสนุกมากนะหลายคนบอกว่าไม่เคยดูโขนเลยพี่ง่วงนอนไหมไม่ง่วงนอนเด็ดขาดคุณผู้ฟังเป็นการแสดงที่สุดยอดนะคะเราไปชมด้วยกันนะคุณผู้ฟังนะมีการเรียกว่าโชว์สุดยอดการแสดงอะค่ะยิ่งใหญ่ตระการตามากมีความวิจิตรของเครื่องแต่งกายนะคะเราจะเห็นเลยตอนกุมภกรรณทดน้ำเพื่อไม่ให้ไหลไปสู่พระพลาของพระรามเนี่ย ทำกราฟิกทำทำ special effect ได้ดีมากนะคะแล้วก็มีฉากหนุมานแปลงกายเป็นเหยี่ยวใหญ่ฉากหนุมานดำลงใต้น้ำด้วยแล้วก็ฉากอื่นๆอีกมากมายนะคะจัดสร้างอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาไม่เบื่อไม่นอนแน่นอนถ้าใครไม่เคยชมนะคะลองเปิดใจแล้วก็ไปชมนะคะมีถึงวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีการเปิดรอบนักเรียนด้วยคุณฟังรอบนักเรียนเนี่ยเต็มแล้วนะคะรอบนักเรียนเนี่ยราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโรงเรียนเนี่ยจัดให้น้องๆนักเรียนเนี่ยไปดูกันเป็นหมู่คณะเพราะฉะนั้นถ้าคุณฟังสนใจก็ไปจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้บางคนแบบว่าโอ้โหมาแบบไม่ทันได้ดูแล้วตั๋วเต็มแล้วไงคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยดีเจฝ่าก็จองตั๋วได้นะปีนี้เนี่ยพอรู้ว่ามีการแสดงผลปุ๊บนะก็จองตั๋วไว้แล้วเรียบร้อยนะมีมีบัตรเรียบร้อยแล้วด้วยวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ เชิญชวนรายการค่ะมีบัตรราคา สองพัน บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แปดร้อย บาทแล้วก็หกร้อย บาทซึ่งหลายท่านเองก็ชวนคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวรักเนี่ยไปชมกันนะคะเปิดจำหน่ายบัตรแล้วที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาย้ำเบอร์โทรนะคะศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กเนี่ยต่ำกว่าห้าขวบยังไม่อนุญาตให้เข้าชมนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครไปชมโขนแล้วอยากจะซื้อผ้าไหมมีรุ่นน้องถามมาเยอะมากนะคะเพราะว่าดีเจฟ้าไปมาแล้วไปซื้อผ้าไหมกันได้เลยคุณฟังผ้าไหมเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะคะแล้วก็ราคานี่ราคาน่ารักอ่ะ นะคะเมตรละห้าร้อยบาทเองดีเจฟ้าเนี่ยวันนั้นไปไปชมโขนเนี่ยซื้อมาเจ็ดหลาเลยนะคะเพราะว่าจะตัดกระโปรงยาวแล้วก็จะตัดเสื้อซื้อสีชมพูกับสีฟ้ามานะคะเป็นผ้าไหมของทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยก็เชิญชวนแฟนๆรายการมองรอบคิดทันข่าวของเรานะคะ